ฮัลโหล สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเปลี่ยนจากการเรียนซูมนะครับ เป็นการเรียนจากคลิปวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวิชา นะครับนาฏศิลป์ นะครับ อะไรละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้ปกติเราเรียนดนตรีกันมาค่อนข้างหลายสัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้เราจะมา เรียนนะครับสาระ นาฏศิลป์กันบ้าง นะครับ วันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการละครนะครับ แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะครับ นักเรียนต้อง เข้าใจและ เรียนรู้ ว่าตัวชี้วัดเป็นอย่างไร ตัวชี้วัดคืออะไรครับ คือเมื่อนักเรียนได้ เรียนจบหน่วยการเรียนรู้ได้แล้ว นักเรียนต้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ คือ1นะครับคือนักเรียนต้องสามารถระบุ ทักษะพื้นฐานทางนาฏศิลป์และการละครที่ใช้สื่อ ความหมายและอารมณ์ได้นะครับ ก็คือ แทนสื่อและความหมายทางอารมณ์ได้นะครับ2ครับคือนักเรียนใช้ภาษาท่าและนาฏยศัพท์ทางการละครง่าย ๆได้นะครับ แล้วก็3นะครับนักเรียนเล่าสิ่งที่ชื่นชอบในการแสดง โดยเน้นจุดสำคัญของเรื่องและลักษณะเด่นของตัวละครได้นะครับคุณครูเชื่อว่านักเรียนดูละคร เคยดูละครกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการละครนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้นักเรียนต้องทราบก่อนว่าความหมายของละครคืออะไรนะครับ นักเรียนลองอ่านไปพร้อมตามคุณครูเลยนะครับ คือละครหมายถึงนะครับการแสดงประเภทหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มีเวทีหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทให้ตัวละครแสดงตามเนื้อเรื่อง และอาจมีดนตรีประกอบด้วยนะครับ และมีผู้แสดงเป็นผู้สื่อความหมายแสดงออกให้เห็นถึงความงดงามและน่าชมด้วยนะครับโอเคนักเรียนดูสไลด์ต่อไปครับ องค์ประกอบของละครมีอะไรบ้างครับ แบ่งเป็น 4 หัวข้อหลักใหญ่นะครับ ก็จะมี ตัวละครนะครับ มีฉาก มีโครงเรื่อง แล้วก็มีแนวคิดหรือเนื้อหาบทสรุป นะครับต่อนะครับ องค์ประกอบของละครคืออะไรนะครับ นักเรียนพยายามอ่าน พร้อมคุณครูเลยนะครับ โครงเรื่องคืออะไรนะครับ คือโครงเรื่องคือเป็นการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในละครอย่างมีเหตุผลครับ ตัวละครจะแสดงไปตามเนื้อเรื่องของละคร ผู้ประพันธ์ต้องบรรยายบุคลิก และนิสัยของตัวละครได้อย่างชัดเจน นี่คือความหมายของ โครงเรื่องนะครับ ต่อไปครับแนวคิดหรือเนื้อหาสรุป แนวคิดนะครับละครต้องมีแนวคิดครับ แนวคิดหรือเนื้อหาข้อสรุปคือจุดมุ่งหมาย ของละครนั้นๆนะครับ ซึ่งบางครั้งเรียกว่าแก่นของเรื่อง เช่นต้องการให้เกิดความรักชาติ การมีชีวิตที่เพียงพอ นะครับในละครนักเรียนเคยดูละครนะครับตอนนี้อาจจะเป็นละครเกี่ยวกับความรักมากไปหน่อยนะครับแต่ในละครจะมีสอดแทรกทั้งความรู้หลายๆอย่างนะครับคราวนี้ 2.3 ครับมาดูนักเรียนมาดูเรื่องของตัวละครนักเรียนสามารถหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านประกอบกันได้นะครับ ตัวละครบอกก่อนว่าท้ายบทจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำด้วย นะครับตัวละครคืออะไรครับตัวละครคือผู้แสดงต้องมีบุคลิก ลักษณะนิสัยของตัวละครตรงตามเนื้อหาสรุปครับส่วนการวางลักษณะนิสัยของตัวละครนั้นขึ้นอยู่กับผู้เขียนนะครับจะกำหนดให้ตัวละครมีลักษณะอย่างไรโดยเป็นไปตามความเหมาะสมของเรื่องและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนะครับนี่คือตัวละครนะครับ โอเคครับต่อไปครับคือฉากสำคัญมากเลยนะครับในการสร้างบรรยากาศรอบๆนะครับที่มีเกี่ยวกับตัวละครนะครับเพื่อช่วยให้ผู้ชมละครมีความรู้สึกคล้อยตามกับละครนะครับเราสามารถ เข้าถึง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้และทำให้ละครนั้นน่าสนใจนะครับคนนี้อยู่กับฉากด้วย นะครับต่อไปครับการแสดงบทบาทสมมุติ นักเรียนมีหนังสือเอามาอ่านตามก็ได้นะครับความหมายของบทบาทสมมุตินั้นคืออะไรนะครับ บทบาทสมมุติหมายถึงการถ่ายทอดเรื่องราวโดยการแสดงอาการต่างๆ นะครับดังนี้ครับนักเรียน 1 คือการแสดงสีหน้า เช่นสีหน้ายิ้มสีหน้าโกรธและสีหน้าร้องไห้และร้องไห้นะครับเป็นการแสดงสีหน้าปกติเลยนะครับมันเป็นการบ่งบอกถึงอารมณ์นะครับ2ครับคือการแสดงเคลื่อนไหวเช่นนั่งเดินนอน3ครับการแสดงลักษณะการพูดเช่นพูดเร็วพูดช้า4ครับการแสดงออกด้วยน้ำเสียงเช่นเสียงแหลมเสียงห้าวเสียงทุ้มนะครับบทบาทสมมุตินะครับ การแสดงออกบทบาทสมมุตินั้นนะครับเป็นการแสดงสีหน้าท่าทางและน้ำเสียงเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวให้กับผู้รู้นะครับเช่นที่ไหนกับใครอย่างไรนะครับครูเชื่อว่านักเรียนคงแสดงบทบาทสมมติเป็นนะครับลองอ่านตามก็ได้นะครับต่อไปครับ องค์ประกอบของบทบาทสมมุตินะครับองค์ประกอบของบทบาทสมมุตินะครับคือเช่นสถานการณ์ เด็กเก็บกระเป๋าส่งตำรวจ แม่ค้าขายของให้ลูกค้า ตำรวจวิ่งจับผู้ร้าย แพทย์รักษาอาการบาดเจ็บของผู้ป่วยนะครับนี่คือองค์ประกอบบทบาทสมมุตินะครับ2สถานที่หรือฉากครับก็ต้องเป็นตลาดสถานีตำรวจโรงพยาบาลถนนในซอยนะครับตัวละครอันนี้คือเป็นองค์ประกอบนะครับก็คือสถานการณ์ฉากตัวละครแล้วก็อุปกรณ์ประกอบฉากก็คือต้องมีด้วยอย่างเช่น ครูจะแสดง ในเรื่องของ ตำรวจวิ่งจับผู้ร้ายก็ต้องมีอะไรบ้างครับต้องมีตำรวจ ต้องมีผู้ร้ายแล้วก็ต้องมีสถานที่ นะครับนี่คือเป็นการองค์ประกอบของการแสดงบทบาทสมมุตินะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์สถานที่ตัวละครแล้วก็อุปกรณ์ในการประกอบฉากนะครับเดี๋ยวเราเปิดเทอมเราอาจจะต้องมาแสดงบทบาทสมมุติให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะครับต่อไปครับลักษณะ ตัวละครในการแสดงบทบาทสมมุติครับเช่น นะครับอาชีพแพทย์และพยาบาลเราจะแสดงนะครับมีท่าทางที่ใจดีหมอและพยาบาลต้องใจดีนะครับแต่ว่า ความเป็นจริงเราอาจไม่ใช่นะครับเราอาจ จะไปเจอโรงพยาบาลและเจอคุณหมออาจจะพูดเสียงดุนั่นหมายความว่า พยาบาลอาจจะเจอคนไข้มาเยอะแล้วก็อาจจะมีน้ำเสียงที่เสียงดังนิดนึงนะครับ ความเป็นจริงนะครับละเอียดอ่อนว่องไวคล่องแคล่วพูดจาสุภาพเรียบร้อยนะครับอย่างเช่นตำรวจต้องมีเป็นไงครับต้องเข้มแข็งนะครับกล้าหาญแต่งเครื่องกาย แบบในตำรวจนะครับสง่างามนะครับบริการประชาชนนะครับนี่คือลักษณะ เด่นๆของตัวละครนั้นๆนะครับ อาชีพครูต้องทำยังไงครับอาชีพครูต้องเสียงดังต้องเสียงดุไหม ต้องเสียงดุนะครับแต่ว่า ต้องดูนักเรียนด้วยว่านักเรียน น่ารักขนาดไหนด้วยนะอาชีพครูต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะครับมีท่าทางใจดีอาชีพค้าขายเราต้องเป็นมิตรด้วยนะครับนี่คือลักษณะต่างๆของบทบาทสมมุติในอาชีพต่างๆนะครับต่อไปครับอาชีพทหารมีความเข้มแข็งแน่นอนครับอาชีพดับเพลิงต้องทำยังไงบ้างมีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับแข็งแรงคราวนี้ประโยชน์เรามาดูประโยชน์กันประโยชน์ของการแสดงบทบาทสมมุติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับผู้ชมและแสดงนะครับส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับข้อ3ครับก่อให้เกิดความสามัคคีปลูกฝังร่างกายร่วมทำงานร่วมกับผู้อื่น ก็เป็นการฝึกสังเกตด้วยแล้วก็เข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนลองอ่านตามคุณครูด้วยนะครับต่อไปครับคราวนี้ศัพท์ทางการละครมันเกี่ยวโยงยังไงกับนาฏศิลป์บ้างนะครับศัพท์ทางการละครจริงๆนะคุณครูเคยสอนไปแล้วในคลิปต้นๆเลยในเทอมที่1นะครับในการแสดงนาฏยศัพท์แสดงอารมณ์แสดงอากัปกิริยานะครับ ศัพท์ทางการละครนั้นเป็นศัพท์ที่เรียกในการใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับสามารถถ่ายทอดเรื่องราวแทนคำพูด นะครับตัวอย่างนักเรียนดูตัวอย่างนะครับเช่นถ้ารักก็เอามือมาสองข้างนะครับถ้าโกรธถ้าเสียใจถ้าดีใจถ้าฉันถ้าเธอตรงนี้คุณครูเคยสอนหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถนำนาฏยศัพท์มาร่วมใช้กับการแสดงละครได้ นะครับโดยสรุปแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนลองอ่านแล้วลอง อ่านไปพร้อมกันนะครับเพื่อในการฝึกอ่านด้วย คราวนี้เรามาดู แบบทดสอบกัน นะครับถ้าคุณครูพูดเร็วไปนักเรียน กรอกลับไปอ่านในลูกแน่นะครับคราวนี้เรามาทำลองแบบทดสอบกันครับข้อ1ครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะของละครไม่ใช่นะครับนักเรียนลองทำดูครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค อ่านเองถ้าคุณครูพูดเร็วหยุดก่อนนะครับอ่านต่อไป ข้อ2ครับบ้านเรือนไทยเป็นองค์ประกอบในละครใดนะครับ เป็นองค์ประกอบถ้ามีบ้านเรือนไทยเนี่ย บ้านเรือนไทยเป็นองค์ประกอบอะไรของละคร โอเคนะครับต่อไปข้อ3ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหาย โลภมากลาภหายเนี่ยมันแสดงถึงองค์ประกอบของละครในด้านใด หยุด แล้วอ่านคำถามก่อนนะครับกูต่อไปข้อ4เลยนะครับ การแสดงละครใน ได้สมบทบาทเป็นการฝึกทักษะในด้านใดการแสดงแบบสมบทบาทนะครับสมบทบาทเป็นการฝึกทักษะในด้านใดอ่านเองแล้วกันนะครับอ่านเองเลย ตอบคำถามก่อน เดี๋ยวคุณครูจะมีเฉลยท้ายบท ต่อไปครับข้อ5ครับผมการแสดงเป็นตำรวจต้องมีลักษณะอย่างไรโอ้โหง่ายมาก นะง่ายมากเลยตำรวจแสดงแบบไหนต่อไปครับข้อ6ครับตัวละครใดที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง ถ้าคุณครูพูดเร็วไปหยุดก่อนหยุดวิดีโอก่อนเพื่ออ่านและตอบคำถามนะครับ ข้อ7ครับละครที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร อ่านเองแล้วตอบนะครับหยุดวิดีโอก่อนอย่าบอกว่าคุณครูพูดเร็วนะครับไม่อยากให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ ข้อ8ครับ ถ้าถูกแม่ตีควรแสดงอาการอย่างไรใครเคยเดินถูกแม่ตีบ้าง แน่นอนครับลองตอบดูนะครับ ต่อไปข้อ9ครับเหตุการณ์ใดที่ต้องแสดงอาการกลัว ต่อไปครับข้อ10ครับท่าทางที่แสดงถึงความรู้สึก ของท่าอย่างไรครับท่าทางแสดงความรู้สึกของท่าท่าทางที่แสดงความรู้สึก นะครับคือข้ออะไร ความรู้สึกนะครับ เราดูเฉลยกันครับมาดูเฉลยกันเลยข้อ1ใครตอบถูกกันบ้าง ไปแบบช้าๆนะครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะของตัวตอบกอไก่ครับแสดงได้พร้อมเพรียงกัน ถูกไหมครับต่อไปข้อ2ครับบ้านเรือนไทยเป็นองค์ประกอบละคร คืององูชาครับคุณครูว่า ข้อนี้ทุกคนอาจจะตอบถูกข้อ3ครับ ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหายแสดงถึงองค์ประกอบอะไรครับ ขอไข่ครับแก่นของเรื่อง ต่อไปข้อ4ครับผมการแสดงละครได้สมบทบาทเป็นการฝึกทักษะในด้านใดตอบครับข้อควายความคิด สร้างสรรค์ไปอย่างเร็วนะครับข้อ5ครับการแสดงเป็นตำรวจต้องมีลักษณะอย่างไรแน่นอนครับบางคนบอกตอบอ่อนแอนะครับเป็นตำรวจต้องเข้มแข็งตอบกอไก่เลยข้อ6ครับ ตัวละครใดไม่ควรนำแสดงมาเป็นแบบอย่างแน่นอนครับชีเปลือยใครจะมาแก้ผ้าบ้าง นะข้อ2นะครับโอเคต่อไปข้อ7ครับละครที่ดีมีควรมีลักษณะอย่างไร ตอบงองูครับมีคติสอนใจและส่งเสริมศีลธรรมที่ดี ข้อ8ครับถ้าถูกแม่ตีควรแสดงอาการอย่างไร แน่นอนครับตอบขอไข่ร้องไห้ครับหรือใครจะตอบโกรธ อย่าโกรธแม่นะครับ แม่ตีเพราะมีเหตุผลนะตอบขอไข่ร้องไห้ครับผมข้อ9เหตุใดจะต้องแสดงอาการกลัวครับก็คืออยู่ในห้องมืด นะครับ ข้อสุดท้ายครับ ท่าทางที่แสดงถึงความรู้สึกคือท่าใดคือท่ารักนะครับ รักคือความรู้สึก จบแล้วนักเรียนนะครับวันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของ ละคร นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือแบบเรียนของเรานะครับ ถ้าทำไม่ทันอ่านไม่ทันลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นนะครับ แบบทดสอบไม่ต้องซีเรียสนะว่าเป็นคะแนนนะครับแบบทดสอบ ให้นักเรียนทำเพื่อประเมินตนเองว่านักเรียนมีความรู้มีความเข้าใจที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะคุณครูไม่อยากให้คลิปนี้ยาวมากเกินไป นะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะอาจจะเป็นเรียนสดหรืออาจจะเป็นสอนคลิปนะครับ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับโอไมครอนกำลังมานะครับสวมแมสนะครับล้างมืออย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไปไหน งดไปที่คนเยอะละกันนะครับจบคลิปนี้แล้วบ๊ายบายครับพบกันตอนเปิดเทอมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไปเลยครับนักเรียน